สวัสดีครับผมฝน Studio บ้านนอกครับ มื้อนี้สิพามาใส่ปลาไหลครับพี่น้องนี่เบ็ดห่อครับ กับเหยื่อหมูครับผมผสมไข่ไข่ไก่ครับผมหมักไว้ครับเครื่องมือด้วยมือหนึ่งครับผม ลองเบิ่งพี่น้องหวานสีได้คือ เข้าเจ้าบอกว่าได้ยินเข้าเจ้าเฮ็ดมาคือกันครับ ลองเบิ่งครับเที่ยแรกคือกันครับ
นี่พี่น้องเขาพออีกแล้วพี่น้องหูหนึ่งพี่น้อง นี่นะครับเนาะพี่น้องเบิ้งนะครับนะครับนี่นะเนาะพี่น้อง
ตัว
มึงด้วยเนี่ยเอาถุงยางออกด้วย ทานฝน นี่พี่น้องโอ้หูบักไงเลยพี่น้องเอ้ย แต่รอเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะวันที่ได้ตัวใหญ่คือหูบ่ นี่กำลังเตรียมอุปกรณ์พี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยที่ห่อบา มันหมู
อยู่นี่เป็นเงินเป็นทองหมด
กับไข่เน่าพี่น้อง
<laughs> บ่ล่ะใครดีนี่แหละ
มันหมูท็อปโปมื้อนี่ก็ขายกันพี่น้องเอ้ยประเทศเลย คำว่าน้ำใจบ่มีเลยพี่น้องเอ้ยบ่เรียนบ่เรียน มึงคนมึงเลยไม่จะพูดคนมีน้ำใจแหละพี่น้องบ่หยอกบ่ยามเพิ่นซื่อดอก
<laughs>
นี่นะครับผม
มันคือสั่นแต่ว่า อันนี้สั่นนะ
แง่แล้วพี่น้องแง่แล้ว กบ
บ่กิน
ใส่ไป
โอ้ขึ้นมากูคือเก่า
เอา มันใส่เป็นบ่เดิน โอ้ยพี่น้องไอ้ใส่เป็นบ่พี่น้อง เศร้าเศร้าเศร้า
เสียแรกพี่น้อง
มึงมึงมึง ผู้ใดใส่เป็นก็มาใส่เบิ่งไงเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองเลยนี่แหละ มาใส่น้ำกัน
ใช่ไหมไม่ใช่เหรอพี่น้อง
โอเคนะพี่น้องเนาะรอติดตามตอนมันได้ สวัสดีครับพี่น้องพ่ออีกแล้วมึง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 เนี่ยน้ำบุญปุ๊บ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 เลยเนี่ยพี่น้อง
กูมักเสียงมากว่ะ
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
โอ้อีกแล้วแล้ว
พี่น้องมึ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 ง โอ้ เอาพี่น้องเอาเบิ่งวิธีการใส่อีกดูเนี่ย เจงทีละยังมันก่อมืออยู่ของเราพานฝนเลย ยากพาออกอีกเด้ เบิ่งหน้าผู้ใส่มันพูดใจบาปจะบาปกัน นี่เนาะพี่น้องเนาะ ทางดังคม บ่มีผู้สาวเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย
อืมมีแต่เมีย
ใกล้โพดพี่น้องมัว ที่ละคน บ่ชัดเจนมันก็เลยเบื่อ โอ้มึงหูนี่พี่น้องเอ้ย
ใส่บ่เป็นดอกพี่น้อง มาหัดมาหัด
สุดยอดเลยนะครับผม เอาละใส่ลงไปละ
บกกบว่ะ
รอรอ รอเนาะพี่น้องเนาะรอครับพี่น้อง
รอก่อนเนาะพี่น้อง รอเบิ่ง
โอเคเอา
เอาไว้นี่แหละเอา หรือสงสัยเป็นกินครับผม
โอ้เบิ่งตัวครับพี่น้องโอ
ของโตพอ้ดีพองามครับพี่น้องครับ
หนุ่มเฟิร์สบ่ได้อยู่น้องครับหนุ่มเฟิร์ส Studio บ้านนอกเด้อเพิ่นบ่ได้อยู่น้ำเฮานะครับ
หัวหน้าช่องมาอยู่ครับ
เดี๋ยวสิกะจิ ทำเรื่องส่งให้เพิ่นนะครับผม
คิดฮอดได้เลย คิดฮอดเฟิร์ส Studio ได้เลย
สุดยอดครับผมเดี๋ยว
ตอนหนูหายากหนูหายากครับ
กินปลาไหลกับพ่อครับผม
หาปลาไหลกันครับกินเลิกเติบพี่น้อง
เอาไว้ที่นี่พี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย
แง่ลงแง่ไม่ลงไปท่านในวางเลยอยู่พี่น้องกบหลด
นี่นะครับตัวหนึ่งครับพี่น้องอยู่ในถุงยางเขาได้มาแล้วครับตัวหนึ่ง
ตัวซ้ำหาหมกจอบนี่แหละ
เออ